อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว RoV ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเอเดียเดอีกแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับ Zephys นะครับผมหรือสีไพ่ของเรานะ ก็พูดไปหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับ Zephys นะว่าตัวมันโหดนะผมก็มาเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้ แต่เห็นมันโหดมานานแล้วนะครับแล้วแต่ผมไม่ได้เล่นสักทีนะและตอนนี้ก็น่าจะเป็น Zephys แบบ คลิปแรกในช่องหรือเปล่าเนี่ยเหมือนมาจ้าอีกแล้วโอ้โหโดนเวทนะจังหวะนี้ ไม่เป็นไรนะครับมาดิทีมมาหน่อยเฮ้ย โอ้โห โอเคได้อยู่นะ ได้อยู่น้องมาดิ อัตราต้นเกมมันเอาอะ ต้องรอเวล4อะถอยก่อนเพื่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันตัวต้นเกมเยอะนะครับ โอ้โหโอ้โหอาต้าโลไลออน โอ้โหมันมากันทั้งตี้ว่ะ เดี๋ยวกูเวล4กูย่ำหมดอะมัน มา ใจเย็นนะฮะ เฮ้ยแพนด้ามึงก็เกินเพื่อน โอเคมาดิไอ้เฮียมึงอย่าหนีดิ โอ้ยมันเวล4เหมือนกันเหรอไอ้เฮีย ถอยกันเลยนะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปตีมังกรของเรากันดีกว่านะครับผม โอเค ก็ จัดไปฮะผมก็เล่น full damage นะครับผมสำหรับ Zephys นะ Zephys เนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบพลิก fight พลิกเกมได้ค่อนข้างดีนะครับถ้าเราเล่นเป็นนะ นี่ผมก็ยังโล่เงินอยู่เลยฮะ เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะครับผมโอเค เอ้า กลัวพลังแฝงที่อะไรมาเนี่ย โอเค กูซวย ทำไรกูอึดอยู่เอ้านาคอนไม่เข้ากูสวนนี่อย่างเงี้ย เฮ้ยมันนี่มาดิ มาดิเฮียคุยไหนอะ ฟัน เอาดิเพื่อนล็อกซี่ เอ้า ล็อกซี่มันยังไม่มีจับเหรอไม่เป็นไรนะเราไม่ตามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอา buff ฟ้าก่อนนะ สำหรับตัว Zephys เนี่ยใช้ mana โคตรเยอะนะครับ แบบขนาดเรามี buff ฟ้าครับคือ skill มัน cooldown ไวเกินนะครับ คือ mana มันรีไม่ทันนะสำหรับ Zephys อะต้องห้ามเสีย buff ฟ้านะถ้าเสีย buff ฟ้านี่แย่เลยนะตัวเนี้ย โอเค เอาได้นะ ผมมาอยู่นะครับ ขีปนาวุธ มาผู้ยิง missile มาแล้วเพื่อนเล่น สวย ย่ำกระหม่อม ไปไหนเนาะโอเค แตกไปเลยเฮีย รู้จักหรือเปล่าสีไพรนะครับผม ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้เล่นนะครับสำหรับเซฟิสนะ เป็นตัวไต่ rank ที่ดีมากนะ ถึงผมจะเล่นไม่เยอะเท่าไหร่ก็เหอะ ผมรู้อยู่ว่าตัวมันโหด เคยเจอหลายตาละ แต่คนก็ไม่ค่อยนิยมเล่นนะครับ เจอน้อยเจอน้อยนะครับ มันสู้ตัว meta ได้หมดอ่ะน้อง เอาดิ เล่นได้ที่นี่ตาย ห้าวเกิน มึงจะรอดได้ยังไงอ่ะ กูอยู่3คนด้วย นาคอสมันไม่กล้าเล่นนะ โอเค ผมไม่มีสมัยนะครับ solo rank โอเค ตอนนี้ผมก็เอาพลังแฝงผิดมานะ คือผมไม่ได้เล่นอ่ะ แล้วมันจัด set item ไว้อยู่แล้ว แล้วผมก็แบบ เอาพลังแฝงเยี่ยนี่มา Devil Awakening นะครับ ส่วนตัวผมว่ามันไม่คุ้มนะ ใจเย็นใจเย็นเพื่อน ที่มาละ ขอย่ำครับผมทีนึงนะ โอ้โห ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยย่ำไม่โดน โอ้โห โอเค ดีมี passive นะครับ ก็อึดอยู่พอสมควรนะ ก็นั่นแหละครับ ผมเอาพลังแฝงมาผิดนะ ผมเอา Devil Awakening มานะครับ ซึ่งความจริงเราควรเอา Curse of Death มานะ Devil Awakening อะดีนะ แต่ว่า เฮ้ย เชียร์กูพูดไม่จบหรอก โอ้โห แล้วกูเสีย buff ด้วย กูตาย กูตายเฮียเอานี่เพื่อน มาดิ โอ้โห ไม่รอดไอ้ที่นี่เอากูสุดเพื่อน กูฝากฝังกับแพนด้าไปละ มึงไม่รอดหรอก แจ๋ว เฮียเดี๋ยวกูมาพูดต่อดีกว่า แม่ง ตอนนี้เรายังไม่มี buff ฟ้านะทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ พยายามแบบไม่ต้องออกไปโผล่มากก็ได้นะ คือตัวเราแบบ มันโหดอยู่แล้วนะ damage มันจัดอยู่แล้ว เฮ้ยสวย โอเคครับ รอย่ำแวน กูรอมึงอยู่ไง มาดิ เอา มึงมาดิ ไอ้เหี้ย กูอึดอยู่ เลือกกูยิ่งน้อยกูยิ่งอึด ไอ้เหี้ยนี่เอาพลังแฝงนะ อุ้ย มันเอาระเบิดมา แต่มันไม่มีนะ AQ อะ โอเคครับ เดี๋ยวรอ buff ฟ้าแล้วเกิดกันนะ ก็เฮียพูดไม่จบสักทีเรื่องพลังแฝงนะ คือ Curse of Death ดีสุดนะครับสำหรับเซฟินนะ เพราะว่าตัวมันใช้ skill ตลอดเวลานะครับ ulti นี่ก็ใช้เหมือนกันนะ คือเป็นตัวละครที่ skill cooldown ไวนะครับ เนี่ยเห็นปะดูดิ ถ้าเราย่ำโดน creep อะ ย่ำไม่โดนคนก็คือมันจะ cooldown ครึ่งหนึ่งนะครับ late game น่าจะอยู่ประมาณ3วิ4วิเนี่ยสำหรับ ulti นะ เนี่ยผมย่ำเนี่ยก็4วิแล้วเห็นปะ แล้วมันแบบ skill แบบ mana มันรีไม่ทันเลยอะ แล้วจังหวะนี้กูย่ำกระหม่อมไม่ตาย โอเค ตายอยู่เว้ย กูก็ตายต่อ โอ้ไม่ตายเว้ย คือตัวเรามันอึดนะครับสำหรับ Zephys นะยิ่งเลือดน้อยมันยิ่งอึดนะ เมื่อก่อน Zephys ช่วง meta ใหม่ๆนี่ช่วงเมื่อก่อนเนี่ยโคตรโหดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปรีเลือดก่อนนะตอนนี้ทีมเราค่อนข้างเล่นดีว่ะ ไหวชิวไหวชิว คือเล่น Zephys ใน rank แบบ70-80 ดาวผมว่ามันโหดมากนะ ผมแนะนำนะครับ Zephys นะ ถ้าเป็นซีเนเทียมันก็ถ้ามันหลุดแบนเราก็ควรหยิบนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่มันจะแบนไง หลักๆผมถ้าเพื่อนๆอยากจะไต่ rank แบบโซโล่ขึ้น rank ได้ดาวง่ายๆนะผมแนะนำ Zephys กับมาจ้าเนี่ย2ตัวนะครับเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยโดนแบนนะ แล้วก็ถามว่าแก้ได้ไหมได้ครับแต่ว่าไอ้2ตัวเนี้ย ต้นเกมถ้าทำดีๆคือมันระเบิดเลยนะครับ แล้วตัวมันเป็นตัวที่แบบว่าโหดมากต้นเกมนะ สวยแพนด้า ฉลามก็โหดแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นฉลามเท่าไหร่นะครับสำหรับซีซั่นนี้นะผมไม่ได้ใช้ตัวฉลามเลยนะครับส่วนใหญ่ก็ซีเนเทียแค่นั้นนะครับ ที่เหลือก็เป็นอาจจะเป็นไบค์ ใจเย็นเลย ได้ไหมเนี่ยโอ้ ที่นี่ก็ซอยจังผมไม่กล้าเล่นที่กลัวมันล็อก ไปตี Dark Slayer กันดีกว่านะครับผมโอเคตอนนี้ผมค่อนข้างจะจนอยู่นะ ก็ เราไม่รีบเล่นนะ อะไรแล้วนะ เรียกอะไรเรื่องเนี่ยอ๋อเฮียไปคุยกับเพื่อนมันหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เฮียคุยกับฝั่งตรงข้ามนี่หว่า โอเค นะครับได้มังกรเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ Zephys เนี่ยแม่งโหดจริง ผมพูดไปหลายทีแล้วแม่งโหดจริงคือมันแบบหยุดพูดไม่ได้นะตัวมันแรงมากนะครับ เกมตามๆเนี่ยโดดย่ำตัวสำคัญเนี่ยพลิกไฟได้แบบสบายมากนะครับ โหนาคอสเฮียมึงเอาเพื่อนกูสุดเกิน มึงเอาทีมกูสุดเกินนี่ดูดิ เฮีย โอเค นี่ถ้ามึงย่ำอย่างเงี้ยนะหนีไม่ได้คือย่ำไม่โดนโอกาสย่ำสวนย่ำต่อก็มีเยอะนะครับเพราะว่า Zephys มันถ้าเราย่ำไม่โดนมันก็จะ cooldown ไวใช่ไหม skill อ่ะ มันก็ย่ำได้เรื่อยๆถ้าย่ำไม่โดนก็แบบรีใหม่ย่ำไม่โดนก็รีใหม่แค่นั้น แตกไอ้เหี้ย ได้ป้อมนี้อยู่นะ ผมปล่อยเลนบนได้แหละผมว่า ผมจะไปทำเลนล่างนะ มันจะได้แบบ เอ้า กูถามจริงล็อกซี่ไอ้เหี้ย มึงกับกูสองคนจะไปสู้มันไหววะ โอเคไปทำเลนล่างนะครับเคลียร์กลางแล้วไปทำล่างดีกว่า ปล่อย dark เลนบนไปแล้วนะ จะได้แบบเดินไปโยกซ้ายโยกขวานิดนึงนะครับ มาเริ่มแรงแล้วนะ มีดาบแดงก็คือแรงเลยนะ ตอนนี้เราเจอแวนด้วยถ้าแวนออกพวกเกาะเราก็เล่นยากนะน้อง มาดิ มาดิอุ้ยมี flicker เลยเหรอ โอเค เจ๋วนะ Dark อยู่บนนะ เอาหุ้ยนึกว่าจะโดดเข้ามาเหี้ยกูย่ำรอเลย <laughs> Dark อยู่บนเราต้องไปเล่นบนนะเพื่อน เราต้องไปเล่นเอ้า ไอ้เหี้ย แวนได้ไหมเนี่ย หลุดเดี่ยวโรนัลโดเนี่ยหลุดเดี่ยวโรนัลโดน้องโอ้โหมันอึดอะไรอ่ะ นี่คนอึดโอ้ยชิบหายละกูชิบหายละ มาถอยมาถอยมาถอยมาย่ำแวนได้อยู่นะ ย่ำกระโหลก ตายไป มาดิน้องโอเค double kill นะ เก็บมาสอง โคตรเอาเห็นปะ skill ไม่ cooldown โคตรไวนะเซฟิต เล่นได้นะเพื่อนเอามันดิ เอาแม่งดิเนี่ยเอาแม่งดิ เฮ้ย โอเมนชิบหาย ล็อก โอเคโอเมนล็อกอะย่ำกระโหลกอุ้ยกดแข่งเหรอ ไม่รอดน้องโอเค ย่ำเฮ้ยขอโทษขอโทษโอ้โหชิบหายนะผมพลาดจัดเลยนะช็อตนี้ โคตรหิวไอ้เหี้ย แบบหิวจัดเลยนะก็เลยแบบ โดนเหลี่ยมอ่ะน้อง เอา dark ก่อน ขึ้นบ้านไม่ได้สักทีนะไม่ได้ตีบ้านสักทีเหี้ย เกมได้เปรียบแต่ขึ้นบ้านไม่ได้ ฝั่งนู้นมันหนาจัดอะหายเลย เอ้ยเอาแวนได้ปะ กูเอาแวนได้ปะ มาดิน้องเอาโอ้โหไม่ได้แวนได้นาคอเฉย โอ้โหแวนมันออกค้อนกับเกาะนะครับมันน่าจะกำลังขึ้นเกาะสะท้อนนะผมว่าผมน่าจะ burst มันชุดเดียวไม่แตกนะครับ ต่อไปนี้ก็ฝากฝั่งทีมด้วยแล้วกันไม่น้อง โอ้โหตัง 8,000 ไหวอยู่ ใจเย็นนะ ฝ่ายเล่นบนไปแล้วก็ค่อยๆเล่นไป เป็นเกมแบบดิจิตอลนะเฮ้ยแวนตัวเดียวหลุดเดียวเพื่อน ทีมทันไหมเอ้า flicker แล้วนะครับ ผมย้ำให้ได้ทีหนึ่งนะถ้าทีมมาทันก็ตายนะครับแวนอะ ตาย โอ้โหตีไม่เข้าเฮียฝ่าฝังด้วยเพื่อนสวย มาดิเฮีย ถอยก็จบแหละไอ้แวน เสือกมาตีกูต่ออุ้ย เลือดหายเดี๋ยวเอาไอ้นี่ กูสวน มาดิ มีคิวแล้วไงวะ กูมียิกยิกอะ <laughs> กูมีคิวกูมียิกยิกอะทำไมอ่ะ มาดิ เล่นต่อได้นะเพื่อน ผมย่ำให้ได้อะแต่เพื่อนต้องอยู่รอดนะ เฮ้ย มาดิ ได้อยู่สวย โอเค ก็ โอ้โหไอจวด ไอจวดกูไหลบ้าน โอเคผมก็จบเกมไปที่เรียบร้อยครับสำหรับเซฟิตนะ ก็อันนี้ผมจับเซฟิตแบบโคตรน้อยนะครับนี่น่าจะเป็นเกมที่2เองเห็นปะดูโลกผมเนี่ยยังกากอยู่เลยนะ <laughs> คือเป็นตัวที่โหดมากนะเนี่ย และเป็นตัวที่โหดและเล่นง่ายนะครับผมแนะนำนะตัว solo rank อะ มาจ้ากับเซฟิตนะแบก rank ง่ายนะครับแล้วก็เล่นง่ายมากนะไปลองดู